สวัสดีครับผมเซลตั้มกับอชินะครับวันนี้จะพาพี่ๆมาดูรถหนึ่งคันนะครับเป็นรถของคุณก้ากับคุณแนทนะครับก่อนส่งมอบคันนี้เลยนะครับคันนี้เป็น Ford Everest นะครับรุ่น Titanium ขับสี่นะครับเป็นรุ่นท็อปของเราเลยนะครับเครื่อง สองพัน นะครับ Bi-Turbo นะครับสองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับขับสี่แรงๆเหลือๆเลยครับคันนี้เป็นรถของคุณก้าคุณแนทนะครับก่อนส่งมอบวันนี้นะครับโอตั้มจะพาพี่ๆมาดูนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยมันมีอะไรพิเศษบ้างนะครับแล้วก็มีการตกแต่งยังไงนะครับบอกเลยว่า สวยหรูแล้วก็ คลีนแน่นอนนะครับคันนี้บอกเลยว่าเป็นตามสไตล์ที่พี่ๆน่าจะชอบกันหลายๆคนเลยนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยด้านหน้านะครับมีการตกแต่งนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านะของตั้มก็ทำการเปลี่ยนนะครับเป็นรุ่น Victor สองนะเป็นกระจังหน้าแต่งนะครับพร้อมกับบวกเพิ่มมามาแต่งเข้าไปนะจะเป็นการ custom นะครับที่คุยกันนะระหว่างคุณแนทคุณก้าวนะครับผมว่าชอบแบบไหนของตั้มก็จะมีให้เลือกแทบจะเป็นเกือบสิบแบบเลยนะกระจังหน้านะครับมีทุกๆแบบเลยให้เลือกแล้วก็สามารถเลือกไฟ แอล อี ดี ด้านบนได้นะครับเป็นสีขาวนะอันนี้คุณแนทเลือกเป็นสีขาวนะครับผมแล้วก็เพิ่มในส่วนของม้ามาแซงเข้าไปนะม้าก็เลือกเป็นแบบโครเมียมนะครับสามารถ custom ได้ด้วยนะอยากให้เป็นดำเงาดำด้านหรือว่าเป็นสีทองหรือสีอื่นก็ได้แจ้งมาได้เลยนะครับบอกเลยว่าการตกแต่งเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วนะครับพร้อมกับตัวกระจังหน้านะคันนี้พิเศษนิดนึงนะในส่วนของชุดแต่งนะเดี๋ยวให้พี่ๆพาไปดูเลยครับว่ามันพิเศษยังไงนะซึ่งด้านหน้าเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งด้านหลังเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ด้านหน้าเลือกเป็นชุดแต่งของ เอ เค ซี นะครับเป็นเวอร์ชันสองนะแล้วก็มีการ custom ในส่วนของตัวสีนะทำสีเป็นสีดำเงาหมดเลยนะครับในส่วนของที่เป็นคางด้านล่างนะครับแล้วก็กันชนด้านหน้าตรงนี้นะปกติก็เดิมๆเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินเราก็ custom ให้ เหลือแค่ขาวกับดำนะครับธีมรถคันนี้ก็คือ clean clean นะเรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูหรูด้วยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะดูบึกบึนแล้วก็เท่ยิ่งขึ้นนะครับแล้วพาไปดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีในการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับเป็นล้อแต่งขนาด ยี่สิบ นิ้วนะใส่เป็นยาง สองเจ็ดห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับออฟเซ็ตล้อเนี่ยก็จะไม่เกินศูนย์นะก็จะไม่ได้ล้นออกมาเยอะนะครับเราก็เลือกที่จะไม่ใส่คิ้วล้อนะครับเพื่อให้ล้อมันล้นออกมานิดนึงนะในส่วนของตัวแก้มยางด้านข้างนะก็จะเพิ่มให้ตัวรถมันดูบึกแล้วก็ดูแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็พิเศษที่สุดเลยคันนี้นะครับมีการ โหลดนะครับลงมานะครับสองนิ้วนะหน้าหลังนะครับจากเดิมมาตรฐานนะครับ ซึ่งตัวชุดโหลดเนี่ยก็จะเป็นของ Profender นะครับซึ่งคุณก้าวคุณแนทเนี่ยเลือกเป็นชุดโหลดของ ตัว สองจุด สองจุดห้า โอ อี เอ็ม นะครับเป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะครับแกนกระบอกโช้คนะครับกระบอกโช้ค sub tank เนี่ยจะใหญ่กว่ารุ่นทั่วไปนะแล้วก็ใหญ่กว่าของเดิมด้วยนะครับก็จะรองรับการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับนุ่มแน่นหนึบนะสามารถปรับได้ถึงแปดระดับเลยนะตรงนี้จะเป็นตัว sub tank นะครับที่พี่ๆเห็นสีแดงๆแบบนี้อ่าตรงนี้ก็สามารถปรับตรง sub tank ได้เลยเราสามารถปรับจูนได้ตัวเองได้เลยนะครับ ก็โหลดลงมาสองนิ้วนะเป็น รูปลักษณ์ที่ดูดีแล้วก็ดูสวยมากยิ่งขึ้นนะ แล้วตัวตัวล้อเนี่ย เราก็เลือกใส่เป็นล้อ ไอ เอ็น เอฟ นะครับผมเป็นล้อแต่งขนาด ยี่สิบ นิ้วนะ ลายก้าน วาย สีดำเงานะ ซึ่งล้อตั้มก็มีให้พี่ๆเลือกเนี่ยเยอะมากนะครับ ซึ่งคุณก้าคุณแนทก็เลือกเป็นลายนี้เลยนะครับ เป็นสีดำเงาตามสเปคที่ต้องการเลยนะ แล้วก็ใส่เป็นยาง เอ ที นะครับ เป็น All Terrain สามารถลุยได้ทุกพื้นที่นะครับ เป็นของ d s t i t i นะครับผม ด้านข้างก็จะดูหล่อดูหรูนะครับ แล้วก็ Titanium เนี่ยจะบอกว่าตัวรถเนี่ยมันจะตัดกับสีโครเมียมใช่ไหมจะมีในส่วนของตัว หูกระจกด้านข้างนะครับ ขอบกระจกนะ ราวหลังคานะ รวมไปถึงราวบันไดที่เปิดประตู แต่ทุกอย่างของตั้มทำการ wrap เก็บสีดำเงาให้หมดเลยนะ ซึ่งเป็นความต้องการของคุณก้าวคุณแนทด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคำว่าฟอนต์ Titanium เนี่ยก็ทำการพ่นสีนะครับ เป็นสีดำเงา แก้มข้างด้านข้างตรงนี้ก็เป็น ดำเงา wrap หมดเลยนะ ก็คือ wrap ปิดทุกจุดเลยนะครับ ให้เป็นดำเงากับดำ ดำเงาแล้วก็สีขาวนะครับ เป็นสองโทนนะตัวรถนะครับ ดูสังเกตด้านบนนะก็จะมีการ wrap ครึ่งคันนะครับ เพิ่มความดุนะ ให้เป็นรถแนวแบบแพนด้าสไตล์นะครับ ก็เป็นสไตล์สุลต่านนะครับ ก็โหลดลงมาใส่ล้อใส่แม็กนะครับ ใส่ชุดแต่งรอบคัน แล้วก็ wrap สีให้มันสวยๆด้วยนะ เดี๋ยวพามาดูด้านในนะครับว่ารุ่นท็อปเนี่ยมีอะไรโดดเด่นกันบ้างนะครับ อ่า มองเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของตัว <coughs> พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ multifunction นะครับ ก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวาสามารถควบคุมเป็น control ในส่วนของ cruise control นะครับ เป็น adaptive cruise control จนถึงจุดหยุดนิ่งแล้วก็วิ่งต่อด้วยนะครับ สามารถเลือกระยะความห่างของตัวรถตามคันทางด้านหน้าคันด้านหน้าได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว lane keeping สามารถเปิดปิดใช้งานได้นะครับ แล้วก็เปิดปิด cruise control สามารถปรับเพิ่มลดเสียงฝั่งด้านซ้ายได้หมดเลย ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะเป็นส่วนของตัว neck plane รับสายวางสายแล้วก็การควบคุมหน้าจอของผู้ขับขี่ ซึ่งจอผู้ขับขี่เนี่ยความกว้างถึงขนาด สิบสอง นิ้วเลยนะครับ เป็นแบบ แอล ซี ดี นะ เป็นจอสีนะครับ บอกเลยว่าเต็มตามากนะครับ แล้วก็สามารถตั้งในส่วนของตัวโชว์ด้านหน้าด้านบนได้นะครับ ว่าอยากให้โชว์อะไรบ้างเราสามารถเลือก custom เองได้เลยนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็วัดรอบอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ความเร็วก็สามารถปรับแต่งได้อีกด้วยนะครับ ว่าอยากให้เป็นหน้าตาแบบไหนนะ ถัดไปด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นส่วนของตัว จอกลางนะ จอกลางเนี่ยเราให้ใหญ่สุดเลยนะครับ เป็นรุ่นท็อปเป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ พร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามองรอบคันนะครับ มี blind spot ทุกอย่างครบเลยนะครับ สามารถ setting ต่างๆนะครับ ค่าต่างๆเนี่ยผ่านจอกลางได้เลยนะครับ เหมือนกับเราเล่นมือถือเครื่องหนึ่งเลยนะ ปรับแต่งง่ายมากๆนะครับ แล้วก็มีไฟ Ambient Light นะ เป็นไฟตกแต่งของตัวรถนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะปกติแล้วก็จะมีไฟวิ่งด้านข้างนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะ แล้วก็ถัดลงมานะครับ จะเป็นในส่วนของตัว Drive Mode นะครับ จะเป็น จุดกลมๆตรงนี้นะครับ จะเป็นเขาเรียกว่าสามารถปรับ โหมดการขับขี่ได้ถึง หก โหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวขับสี่นะ แล้วก็ ปรับพวก กับระบบขับเคลื่อนนะครับของตัวรถนะครับ มีทั้ง สอง เอช โฟร์ High นะครับ โฟร์ Low นะ เวลาเราปรับโหมดการขับขี่เนี่ย โหมดพวกนี้ก็จะปรับเป็นออโต้ให้ด้วย หรือเราจะสามารถกดเองเป็น manual ก็ได้นะครับผมโหมดต่างๆเนี่ยก็จะมีให้เลือก ทั้งหมด หก โหมดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าโหมดการขับขี่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนี่ โหมดการขับขี่นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว normal นะ นะครับ normal เดี๋ยวให้ดู normal นะครับผม แล้วก็มี eco นะครับ ประหยัดนะครับ ลากพ่วงนะครับ ถนนลื่นนะครับ โคลนร่องนะครับ แล้วก็โหมดทรายนะ โหมดต่างๆก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนก็จะปรับตามด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านในนะครับ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วก็เบาะแถวสามปรับไฟฟ้าด้วยนะ ข้างบนมีซันรูฟมูนรูฟนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ ด้านบนอย่างนี้นะครับ ก็จะมีม่านซันรูฟมูนรูฟสามารถเปิดใช้งานได้นะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับว่ามีการตกแต่งยังไงบ้างนะครับ ที่พี่เห็นด้านหน้าครับจะเป็นชุดแต่ง เอ เค ซี นะด้านหลัง อ่า เราจะเป็นชุดแต่งของ Victor นะครับ สามารถเลือกได้ custom ได้นะ ถ้าเกิดพี่ๆนะครับ อยากสนใจออกรถแต่งรถเนี่ยอยาก custom ในส่วนของชุดแต่งหน้าหลังได้หมดเลยนะครับ บอกเลยว่าทำได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตกแต่งในส่วนของตัว ตัวชุดแต่งเนี่ยให้เป็นสีดำเงาตัดกับสีขาวนะ ปกติแล้วบางท่านก็อาจจะเป็นตรงนี้สีขาวหมดเลย ตรงนี้เป็นแค่ดำนะครับ แล้วก็กลับกันนะ แล้วส่วนของตัวท่อตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ด้วยเป็นแบบ สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นท่อคู่หรือว่าจะเป็นเลขแปดแบบนี้ แล้วก็ custom ทำเป็นสีดำด้านนะครับ ให้มันดูเรียบร้อย แล้วก็ดูหล่อด้วยนะครับ ดูมีมิตินะครับ ตัวรถนะครับ แล้วก็หล่อแล้วก็เท่มากด้วย ถ้าเกิดพี่ๆนะครับ สนใจนะอยากออกรถกับตั้มนะครับ หรือว่าชีนะ ก็ทักมาในเพจได้เลยนะครับ ตั้มกับอาชีนะครับ เอ เอ Ford แต่งหล่อนะครับ ก็สามารถแต่งได้อย่างตามใจที่พี่ต้องการเลยนะครับ ถ้าเกิดพี่ที่สนใจนะครับ สามารถโทรมาได้เลยครับ เบอร์ ศูนย์ หก สอง นะครับ สอง สอง เก้า สอง ห้า สี่ สี่ วันนี้ตั้มขอลาไปก่อน สวัสดีครับ